ยินดีต้อนรับสู่รอบรู้กฎหมายแรงงานและกฎหมาย PDPA รวมประเด็นข้อสงสัยด้านกฎหมายแรงงาน แนวปฏิบัติเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายแรงงานและกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เรียนรู้ด้วยภาษาง่ายๆ เน้นในเชิงการบริหารจัดการที่ทั้ง เอช อาร์ ผู้บริหารผู้จัดการและหัวหน้างานทุกคนต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง ทำ Reference Check ผู้สมัครงาน หรือตรวจสอบ บุคคลอ้างอิงของผู้สมัครงานจะอ้างฐานประมวลผลข้อมูลฐานใดครับ ผมขอตั้งคำถามชวนท่านผู้ฟังเนี่ยไปตอบในประเด็นว่าถ้าเราจะทำ Reference Check ของผู้สมัครงานนะฮะ คือการตรวจสอบบุคคลอ้างอิงที่ผู้สมัครงานเขาอ้างอิงไว้ในกระบวนการของการสรรหาและคัดเลือกผู้สมัครงานเนี่ย เราจะอ้างฐานประมวลผลข้อมูลฐานใดดีฮะ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะทาง เอช อาร์ ทาง Recruit เนี่ยจะเกี่ยวข้องอย่างมากๆเลย เมื่อกฎหมายบังคับใช้ เราก็ต้องตอบโจทย์หรือทำเรื่องแบบนี้ให้ดีครับ คราวนี้ขอทบทวนกันสักนิดนึงนะครับว่า ถ้าเราจะไม่ขอความยินยอมจากตัวผู้สมัครงานเนี่ย เราควรจะไปใช้ฐานความยินยอมหรือฐาน consent ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และหากเราจะไม่ใช้ฐาน consent ล่ะ ไม่ใช้ฐานความยินยอมล่ะ เพราะมันก็ยุ่งยากอย่างที่คุยให้ฟังไปในหลายๆ อี พี ก่อนหน้านะฮะ แล้วเราจะใช้ฐานความชอบธรรมตามกฎหมายฐานใดดีฮะ เพื่ออ้างให้เราไม่ต้องใช้ความยินยอมหรือขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลครับ ฐานสัญญาไหมฮะ ฐานประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมายไหมฮะ หรือฐานการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายฮะ เป็นฐาน contract ฐาน legitimate interest หรือ legal obligation ครับ ทั้งนี้ขอตัดตัวเลือกฐานภารกิจสาธารณะหรืออำนาจรัฐออกไปนะฮะ ขอตัดตัวเลือกฐานประโยชน์สำคัญต่อชีวิตออกไปนะฮะ และขอตัดตัวเลือกที่เป็นฐานจดหมายเหตุวิจัยและสถิติออกไปฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เข้าทางอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าถามว่าการทำ reference check ผู้สมัครงานเนี่ยจะอ้างฐานใดดีระหว่างฐานสัญญา ฐานประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมาย และก็ฐานการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เคลียร์ยังเกิดความสงสัยอยู่ว่า เออ แล้วไอ้ reference check เนี่ยมันยังไงนะ ถ้ายังไม่เคลียร์แล้วจะเลือกฐานยังไงล่ะ สมมุติว่าเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ขอไปทบทวนเรื่องของ reference check หรือการตรวจสอบบุคคลอ้างอิงกันสักนิดนึงก่อนนะครับ reference check เนี่ย หรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่าการตรวจสอบบุคคลอ้างอิงนะครับ มันเป็นกิจกรรมหนึ่งของทาง เอช อาร์ ในด้าน Recruitment and Selection หรือหรืองานด้านการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ยนะครับ โดยทาง เอช อาร์ ขององค์กรหนึ่งใดเนี่ยเขาก็จะประสานงานหรือกำหนดเงื่อนไข ให้ผู้สมัครงานเนี่ยได้แจ้งชื่อ นามสกุล ตำแหน่งงานหน่วยงานสังกัดเบอร์โทรศัพท์ รวมทั้งอาจจะแจ้งที่อยู่ของสถานที่ปฏิบัติการของบุคคล ใครก็ได้ที่ผู้สมัครงานจะอ้างอิงเพื่อให้ทาง เอช อาร์ เนี่ยโทรติดต่อสอบถามข้อมูลของผู้สมัครงานได้ ทาง เอช อาร์ เมื่อตรวจสอบข้อมูลจากผู้สมัครงานแล้วก็จะเอาข้อมูลมาประกอบการพิจารณาว่าจะดำเนินการในกระบวนการต่อไปกับผู้สมัครงานหรือไม่จะทำการสัมภาษณ์เบื้องต้นต่อไหมหรือจะนัดหมายมาพูดคุยกันที่องค์กรของผู้รับสมัครงานนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ย Reference Check ก็จะช่วยให้ เอช อาร์ ทำความเข้าใจผู้สมัครงานได้ถี่ถ้วนมากขึ้นผ่านการรับรู้ข้อมูลจากบุคคลอ้างอิงนะฮะ ที่ผู้สมัครงานเขาได้ระบุไว้ก็แปลว่า ผู้สมัครงานก็ต้องระบุไว้เองแหละครับว่าจะเลือกใครมาเป็นบุคคลอ้างอิงตัวเอง อย่างน้อยก็สองคนส่วนใหญ่ก็สามคนถ้าไม่มีจริงๆก็พยายามให้เป็นญาติพี่น้องแต่พ่อแม่ คู่สมรสเนี่ย ก็จะไม่ให้อ้างอิงมาเป็นบุคคลที่เป็น reference person เลยนะฮะ นี่คือ ข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของ reference check นะครับ และแน่นอนครับว่า ข้อมูลของบุคคลอ้างอิงบางเรื่อง อย่างเช่นชื่อที่อยู่นามสกุล มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลหรือ personal data ที่ทางผู้สมัครงานเองเนี่ย ก็จะต้องไปขอความยินยอม การรวบรวมใช้แล้วก็เปิดเผยข้อมูลน่ะมาอย่างเราในฐานะที่เป็น data controller นะครับการเปิดเผยข้อมูลของ reference person เนี่ย อันที่จริงเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่วิสัยของทาง เอช อาร์ ขององค์กรที่เป็นผู้รับสมัครงานจะไปขอโดยตรงจากตัว reference person ซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่เป็นบุคคลอ้างอิงนะฮะมันควรจะต้องให้ผู้สมัครงานนั่นแหละเป็นคนไปขอความยินยอมมาแต่แหมมันก็ดูยุ่งยากพอสมควรนะครับ เอาละถ้าเราจะใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของ reference person หรือบุคคลอ้างอิงเนี่ย เราจะอ้างฐานการประมวลผลข้อมูล ในกรณีเนี้ยฐานใดฮะ ผมคิดว่า ทาง เอช อาร์ เนี่ย สามารถดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ที่เป็นบุคคลอ้างอิง โดยอ้างฐานประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมายเรียกย่อๆว่าฐานประโยชน์อันชอบธรรม เป็นภาษาอังกฤษอาจจะจำง่ายกว่าครับคือ legitimate interest นะครับ ซึ่งนับเป็นฐานอ้างอิงความชอบธรรม ตามกฎหมายฐานหนึ่งที่องค์กรสามารถใช้อ้างเพื่อดำเนินการใดๆก็ได้ เพื่อประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแต่ย้ำตรงนี้นะฮะอย่าลืมว่าการใช้ฐานอ้างอิงที่เป็นฐานประโยชน์อันชอบธรรมจะต้องอยู่บนเงื่อนไขว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย สามารถคาดหมายได้อย่างสมเหตุสมผล เป็นสัดเป็นส่วนที่สมดุลกับสิทธิขั้นพื้นฐานในข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะฮะ พูดกันง่ายๆก็คือ จะใช้ฐานประโยชน์อันชอบธรรมเนี่ยมันต้องไม่เกินไปกว่า สิทธิขั้นพื้นฐานในข้อมูลส่วนบุคคลที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขามีอยู่แต่ประเด็นคือไอ้การพิจารณาความสมดุลความเป็นสัดเป็นส่วนแบบเนี้ย มันมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรนะครับมันยังไม่มีบอกชัดๆไว้ในกฎหมายก็คิดว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาก็จะแจ้ง มาหรือว่าออกระเบียบออกแนวปฏิบัติอะไรต่างๆออกมาว่าไอ้เกณฑ์การพิจารณาสัดส่วนความเหมาะสมระหว่างประโยชน์อันชอบธรรมด้วยกฎหมายและสิทธิขั้นพื้นฐานในข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับก็คงจะต้องคอยติดตามดูว่าเรื่องนี้จะว่ากันยังไงต่อไปนะครับ